ละครสั้น เอฟ ซี มาแล้วค่ะ คุณสาวฝาแฝดมีแต่รัก อี พี ที่หนึ่งมาแล้วจ้า ตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะสนุกแค่ไหน ฝาแฝดจริงๆด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า พลอยกับจำพล ทั้งคู่สองสามีภรรยา มีบ้านสีชมพูแล้ว สีชมพูนักหนา แล้วอย่างหลังใหญ่หลังโต แถมยังมีสระว่ายน้ำ ห้องเด็ก คุณคะ ว่าตอนนี้ฉันกำลังเริ่มท้องโตขึ้นแล้วนะคะ ดูสิ พวกเขากำลังจะอยู่ในท้องฉัน มีแค่สองคนเท่านั้นนะคะ ดูสิ น่ารักมากเลย หน้าตา ฉันคิดว่าหน้าตาจะเหมือนคุณมากเลยนะคะ อืม ใช่นะสิ วันนี้คุณมีลูกสองคนใช่ไหม เขาเรียกว่าฝาแฝดนะ โอ้ วันนี้ฝาแฝดจะน่ารักแค่ไหน วันนี้เราจะตั้งชื่อลูกอะไรดีนะพลอย ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันสิ ไม่รู้เหมือนกันสิคะ อืม ฉันเคยเกิดกับแม่ของฉันน่ะ และฉันเกิดมาเป็นฝาแฝดเลยนะ ชื่ออะไรเหรอคะเพื่อนของคุณนะคะ จำพล เอ่อ เต้ เต้เหรอคะ แล้วเต้อยู่ไหนเหรอคะ เพื่อนของคุณนะคะ เอ่อ เสียไปแล้วน่ะ น่าสงสาร คุณเต้มากเลยนะคะ ถ้ายังไงคุณก็ตามผมมาก็แล้วกันนะ งั้นเราไปเอารถกันดีกว่า ลูกกำลังจะเกิดแล้วนะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องที่สุดเลยนะคะคุณ ไปค่ะ มาแล้ว มาแล้วขึ้นรถ และแล้วทั้งคู่สองสามีภรรยากำลังจะไปที่โรงโรงพยาบาลเพื่อคลอดลูก ดูสิคะ พวกเรามาถึงที่โรงพยาบาล ก็ไม่ไกลสักทีนะคะ เพราะว่าบ้านของเราอยู่ใกล้ที่โรงพยาบาลนะคะ อืม แล้ว แล้ว และแล้วก็ถึงโรงพยาบาล โรงพยาบาลแล้ว จนทั้งคู่สองสามีภรรยา คุยไปด้วย พูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่างๆเท่านั้น จนทันใดนั้น เขาก็ลงรถทันที แล้วไปตรวจสอบกับคุณหมอ สวัสดีครับ คุณหมอ วันนี้ผมพาคุณภรรยามาคลอดลูกนะครับ โอเค โอเค รอ รอที่ให้ภรรยาของคุณเนี่ย รอที่ห้องผ่าตัดก่อนนะ ครับ นี่ไงห้องผ่าตัดไงคุณ คุณก็มานอนอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมนั่งนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ค่ะ และแล้วพลอยก็ได้คลอดลูกทันทีแล้ว ซึ่งทั้งสองคนได้ฝาแฝด พอจะรู้ไหมว่า คนไหนคือตัวพี่ คนไหนคือตัวน้อง ด้านขวาคือตัวพี่ ด้านซ้ายคือตัวน้อง โห ดูสิคะคุณ ลูกของเราหน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ หน้าตาก็เหมือนคุณมากเลยนะคะ คุณคิดว่าหน้าตาจะเหมือนคุณไหมคะ เปรียบเทียบก่อนนะคะ อืม ก็หน้าตาเหมือนคุณแหละ น่ารักทั้งคู่มากเลย เออ ดูสิ น่ารักทั้งคู่มากเลยนะคะ วันนี้เราจะตั้งชื่อเขาอะไรดีนะคะ อืม เตตุมตำอะไรอย่างนี้แหละ เออ มันมีเยอะไปหมดเลยนะ แล้วจะให้ตัวพี่ชื่อว่าเบส ส่วนตัวน้องน่ะจะชื่อว่าโบ๊ทนะคะ เอาดีไหมคะคุณ เฮ้ย เอาอย่างนี้ดีกว่า เอานี่แหละคุณ ชื่อนี้ดีแหละ กลับบ้านกันเถอะ ค่ะ กลับบ้านกันเลยนะลูก พวกเราเนี่ยได้กลับบ้านแล้ว และแล้วเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็มาที่บ้านทันที รู้สึกพวกเขากำลังจะเดินได้ แต่พวกเขายังเดินไม่ได้อยู่ แค่คลานได้อยู่ โห ดูสิคะคุณ พวกเขาเนี่ยเริ่มมีขาแข็งแกร่งมากเลยค่ะ อืม ดูสิ เบส เบสกับโบ๊ทเนี่ยจะได้เป็นเด็กดีนะ ไม่ดื้อไม่ซน แล้วต่อในนั้น พวกเรา พวกตอนพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปทำงานแล้ว แล้วใครจะดูแลเบสโบ๊ทล่ะ ก็พี่เลี้ยงคนใหม่ไง พี่เลี้ยงคนใหม่หรอคะ ใช่ไง เราไปกันดีกว่ามะ มามามา เดี๋ยวเราไป ไม่รู้ว่าลูกร้องหรือยัง เดี๋ยวฉันต้องไปทำอาหารฝีมือดีๆก่อนนะคะ ดูสิ ที่นี่ก็สบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีแถมอาหารสุดสวยด้วย ดูสิ บ้านหลังนี้ แถมให้ฟรีเข้าฟรีด้วย แล้วก็นี่อาบน้ำให้ลูกๆนะคะ โห เต็มไปหมดเลยเนาะ ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้สุดเจ๋งมากเลยค่ะ ดูสิเนี่ย พวกเรา เอ่ม คุณก็รอทำอาหารก่อนนะ เดี๋ยวผมขอไปตรวจสอบก่อนนะ ว่าเราจะเอาพี่เลี้ยงคนนั้นแบบไหน ค่ะ และแล้วจำพล เขาก็ได้มาที่ห้องนอน เพิ่มมาต่อ มาตามหาบริษัท หาพี่เลี้ยงคนใหม่ ซึ่งภรรยาของเขากำลังจะทำอาหารให้อยู่ ส่วนให้นมก็คือเบสโบ๊ท เฮ้ย ตามหาบริษัทใหม่กันดีกว่าว่าจะเอาพี่เลี้ยงคนไหนดีนะ เฮ้ย เอาพี่เลี้ยงคนนี้ดีกว่า พี่เลี้ยงคนนี้ดีน่ะ ชื่อว่าคุณ คุณขิง อืม ท่าทางก็ใจดีเหมือนกันแหละ เอาคนนี้แหละ ถูกต้องที่สุดเลย เฮ้ย ไป เฮ้ย ไปบอกที่รักกันดีกว่าว่าได้พี่เลี้ยงคนใหม่แล้วนะ เฮ้ย ว่าแต่ที่รักทำทำอาหารอยู่อะไรอยู่นะ ดูสิ พวกลูกของเรากำลังจะกินนมอยู่เลยนะ ที่รัก ผมได้พี่เลี้ยงคนใหม่แล้วนะ ชื่อว่าคุณขิงแล้วนะ โห ชื่อนี้ ชอบมากเลยค่ะ ฉันชอบชื่อนี้มากเลยนะคะ ไม่เคยเห็นชื่อนี้มาก่อนเลยนะคะ ว่าแต่ลูกคุณคะ ว่าลูกของเราร้องร้องอยู่หรือเปล่าคะ อืม ผมลืมไป ผมลืม ให้งั้นผมขอไปดูลูกกันดีกว่า ว่าลูกของของพวกเรากำลังจะทำอะไรอยู่ หรือว่าร้องหรือเปล่า เฮ้ย ห้องไหนเนี่ย ฉันชอบเข้าห้องผิดตลอดเลยนะ เย้ เอาลูก เอาลูก ร้องแล้วเหรอ เดี๋ยวพ่อเนี่ย จะเอานมก่อนนะ เดี๋ยวแม่น่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อต้องไปถามแม่ก่อนนะว่าทำนมเสร็จหรือยัง เงียบเลย ยังพูดไม่เป็นใช่ไหม ยังเด็กอยู่เหรอลูก โอ้ เงียบอยู่เลยนะ เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะชงนมให้ลูกก่อนนะ อามหม่ำนะ ไม่ร้องนะเบสบอส เป็นเด็กดี อย่าดื้อนะจ๊ะ วันนี้พ่อกำลังจะมีความสุขแล้วนะลูก เดี๋ยวพ่อเนี่ย เดี๋ยวพ่อต้องไปนั่งที่โซฟาก่อนนะ พ่อกับแม่กำลังจะกินข้าวก่อนนะลูก ถ้าพี่เลี้ยงเขามาน่ะ พี่เลี้ยงเขาจะได้ดีใจนะลูก โบจำพล เขารอไปที่โซฟาทันที เพราะเขาเริ่มหิวแล้ว รอและรอพี่เลี้ยงใหม่ พี่เลี้ยงคนใหม่เข้ามาพักที่อพาร์ตเมนต์สีทอง เฮ้ย วันนี้มีงานใหม่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูเฟซกัน เดี๋ยวดูโทรศัพท์ที่ WhatsApp กันดีกว่า เฮ้ย ตอนนี้ฉันมีงานใหม่แล้ว ที่ฉันจะมาเป็นพี่เลี้ยง เย้ ฉันดีใจจริงๆเลย ถ้าเก็บของทั้งหมดเสร็จแล้ว ฉันรีบต้องไปรีบไปที่บ้านสีชมพูหลังใหญ่นะ เฮ้ย โอเค ฉันรู้ทางแล้วนะ ฮ่า รีบไปกันดีกว่า วันนี้ฉันมีงานงานใหม่แล้วนะ ดูสิ ว่าแต่อยู่ตรงไหนดีนะ เฮ้ย โอ้โห สวยมาก ต้องเป็นบ้านหลังนี้แน่นอนเลย เฮ้ย ฉันขอไปตรวจตรวจสอบถามกันดีกว่า ว่าเขาว่าบ้านหลังนี้ได้รับพี่เลี้ยงใหม่หรือเปล่า เฮ้ย ต้องใช่แน่ๆเลย วิ่งกันดีกว่า ดูสิ โอ้โห ดูสิ บ้านหลังใหญ่ หลังใหญ่หลังโต เข้ากันเป๊ะพอดีเลยนะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อขิงนะคะ ยินดีที่ได้ที่ได้รู้จักนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ ฉันมาแล้วค่ะ เอ่ม คุณชื่ออะไร ฉัน ฉันชื่อขิงนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ วันนี้ ฉันจะมาเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ฉันชื่อกำพล คน ส่วนคนนั้นภรรยาฉัน ชื่อว่าพลอย คุณดูแลลูกของฉันด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คุณก็อยู่ทุกวันแหละ ถ้ามีธุระ ให้พี่เลี้ยงคนใหม่ มาเป็นแทนก็แล้วกันนะ ค่ะ เดี๋ยวฉันจะดูแลลูกของคุณนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ พรุ่ง พรุ่งนี้มีคุณมีธุระเย็นหรือเปล่าคะ คุณผู้ชายคะ ใช่ ผมมีธุ ฉันมีธุระเยอะ คุณก็ตามฉันมาเลยได้เลยนะ คุณขิง ได้เลยค่ะ คุณผู้ชายคะ เดี๋ยวฉันจะดูแลน้อง น้องนะคะ ว่าแต่น้องของคุณชื่ออะไรเหรอคะ เบสกับโบ๊ทนะ พวกเขาเป็นฝาแฝดกันน่ะ รีบๆขึ้นมาเร็ว อยู่ห้องแถวอยู่ตรงนู้นนะ นี่นี่นี่ ห้องอยู่ตรงนี้ นี่ไงลูกของผม และอีกอย่างคนก็ดูแลผมนะ ลูกของผมดื่มนมอยู่ และแล้วก็จบคลิปไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นเรื่อง คุณสาวฝาแฝดมีแต่รัก ใครชอบคลิปนี้ ถ้าชอบละครสั้นเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่เบลล่าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็ต้องเป็นของน้องๆนะคะทุกคน ถ้า ถ้าน้องๆอยากพิมพ์อะไร เดี๋ยวพี่จะแจกบ้านก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บ